สวัสดีครับ เราจะมาเล่นเกมผี The Ghost เราจะมาเล่าเรื่อง The Ghost กันนะครับ มา
ฉันต้องไปหาบ้าน
ไปเจอ The Ghost กันเลย ไปเลย
ไปหาบ้าน
H N S โอเค มาแล้วทุกคน เขาบอกว่ามีสมาชิกในทีมของคุณเป็นพยานในเหตุการณ์ผีได้ ผีมั้ง
มันเป็นพยานให้
ค้นหาหน้าฐานของอาการด้วย อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ทำให้ผี ผีอะไรเนี่ย ผีหนึ่งในขยะที่น่ากลัว
ไปเช็คก่อนเร็วไปเช็คก่อน
เยี่ยมากตรงนี้ก่อนดิ
อ่านไม่ได้
เนี่ย
ทำให้ผีมึนงงในขณะที่ล่าด้วยเตารูปอะไรมันคืออะไรไม่รู้ ไปดู
แล้วทำอันนี้ไม่เสร็จอ่ะ
เตาเตาไฟอ่ะ โหยบ้านหลังนี้บ้านเก่าเราทำไมรกร้างขนาดนี้เนี่ย บางอย่างก็ไม่ทิ้ง
อย่าอย่าอย่าเยี่ยมคุยเอง
เปิดเข้าไปเชฟนั่นเชื่อใจเชฟว่าเชฟต้องไปก่อนเปิดก่อน แล้วก็เจอกัน
นี่มัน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 ตรวจกันได้จริง
โหมันเจอได้จริงไป
อ้าวแล้วมันหายเลย ไหนเราอยู่ข้างนอกดิ
เช็คก่อนเช็คอุณหภูมิก่อน ว่าห้องไหนจะเป็นของจริง
คุณอยู่ใกล้หรือไม่
ต้องคุยบอกด้วยนะ
คุณเป็น คุณอยู่ใกล้หรือ
อืม
ใกล้มากเลยอะเมื่อกี้มีแบบการคุยกันอ่ะ
ใช่เหรอ
คุณอยู่ที่ไหน
มันคุยจริง
ที่นี่
ไม่ใช่ที่นี่
นี่เนี่ยไม่ได้ไงอยู่นี่ตรงล่าง
เนี่ยห้องแอบนะเอาไว้แอบใช่ไหมมันล่า
ยังไม่ได้ไม่ได้
มีการ์ดด้วยอ่ะ
ไม่ผมเปิดเองมา อันไหนการ์ดอ่ะ
เนี่ย
ทำไมเปิดเอง
ยาดรอป อี เอ็ม เอฟ นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปหาที่วน
เฮ้ย
ห้องล็อกแล้วเชฟ เราเล่นเต็มมาเปิดประตูดิวิ่งมาเปิดประตูดิ เราเล่นเต็มมาเปิดประตูดิวิ่งมาเปิดประตูดิ วิ่งมาเปิดประตูดิประตูไหน อยู่ไหนทางออกเอาไปหาทางออกหาทางออกเดี๋ยวเปิดประตูเข้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วเอาเข้าไปแล้ว มา
อืมอืม อืม อืม
เร็ว อยู่ไหนทางออกเอาไปหาทางออกหาทางออกเดี๋ยวเปิดประตูเข้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วเอาเข้าไปแล้ว มา
อืมอืม อืม
เร็วเร็วมาดิ หนีดิ มันเอามันไม่ได้ประตูได้ประตูได้ โอ้เชฟโอ้จะอัดคลิปมาถ่ายทำ YouTube มันกลัวโอ้ตากล้องอะไรเนี่ย
แกมาปิดประตูหาอะไรอ่ะ
มันล่าเนี่ยดูดิเห็นไหม
อ้าวเหรอ
ใช่ ปิดประตูหาอะไรโอ้เออ
เนี่ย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 เขาไม่มีผีมือน่ะมันมันล่าแล้วอ่ะ
ไปเอาเซฟเซฟเก็บเซฟไปไป อันนี้ไม่ใช้แล้ว อันที่สามอ่ะอันนี้ไม่ใช้แล้ว
ใช้การ์ดนะย้ำใช้การ์ดให้ผีมือนะ
เอาอันนี้มาให้ย้ำไปลุย
อันจะทำให้ผีมือเหรอเอาไปไป
มาทำให้มาทำให้เป็นกล้องเห็น เดี๋ยวไป
ทำตรงไหนอ่ะ
เข้าไปข้างในก่อนเชฟ
ผีมันล่าอยู่
มันไม่ได้แล้วเข้าไปเลย
เอาอย่าไปดิ
ไปดิไป
ไป
ไปไม่มีของของเต็มแล้วจะไปเช็คของว่ามันจะเป็นตัวอะไรหรือเปล่าไปไปไป
ยังอยู่ข้างหน้าดิ
ไปเลย
ไป
แต่เป็นดากกล้องอ่ะไม่ไปได้ไง
ตากล้องก็ไปเลย ตรงนี้แหละว่านะ
ไม่มีลายมือ
ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
ตัวอะไรตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้แหละ
นี่ไง ออกก่อนออกก่อน แล้ว
ไป
วิ่งมาดิ ตอนล่าไปเปิดการ์ดไป
เปิดการ์ดอะไรเปิดการ์ดมันก็ล่าดิ
มีสองตัวแม่เลยไป ยังไงอ่ะ พอไปดิเชฟเดี๋ยวเวลาไม่ทัน
ไม่เนี่ยเป็นตากล้องไว้
ไม่เอาเชฟอ่ะเป็นคนอัดคลิปมาไปดิแค่เกมเอง
ปิดประตูใส่หน้าไม่เอา
สัญญาไป
ไปดิ
ไปดิเชฟ
ยังก็อยู่ใกล้ๆดิ
ไปไปไป เดินได้เดินหน้า ถ้าเชฟไม่เดินสมองเชฟก็ลดรัวๆตอนเนี้ย
ไป
แค่มาวางอันนี้เฉย
คือมันทำให้มันมันทำให้ผีมันทำให้ผีปืนยังไงอ่ะ มันคือเฟสเดียวสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไปอ่ะ
ไม่มีไม่รู้แล้วไม่มัน quest อะไรมันต้องเลือกผีว่าผีมันเป็นตัวอะไรเนี่ย
อืมมาเลยถึงเวลาเลือกการ์ด ตรงนี้เลยเมียมานี่
น่าจะมีรอดอยู่
มาตรงนี้ผมไม่ตายก็อยู่ที่หนึ่งหนึ่งอะไรผี
นะเป็นเพื่อนจะเชฟ
ยังมาไปไหนสิเปิดการ์ดโชว์ แผ่นเลย
สามสี่ขีดสี่ขีดสี่ขีด
มา
มัน
มันล่ามันล่า
ดูในกล้องโอ้มันหายล่าละเอาอีกเอาอีกเอาอีก มันยังสี่ขีดอยู่เลยอ่ะ
เปิดได้มันเจ็บปวด มันมามันมา
อาจจะเปิดนะเดี๋ยวจะไปดูในกล้องมันยังเห็นกล้อง
ไปเปิดเจ๊ดิ ไปเปิดเลยตรงกลาง
มันจะไม่ได้เอาจริงเลย
มานี่
เปิดดิ
เจ๊มาไปเปิดเลยเชฟ
ไปเปิดข้างในนะ
ไปเปิดเลยเชฟดิ
เปิดข้างในนะ
เออไปเปิด ไปเปิดเนี่ยแล้วถ้าหนีไม่ทันนะตายนะ
ไม่รู้ แต่เพิ่งเปิดแต่เปิดข้างในข้างในข้างล่างเลยอ่ะ
ไม่ได้นำหน้า
เจ๊นำหน้า
นะ
ไม่ได้แล้วเจ๊ก็นำหน้าเจ๊อาจจะได้ป้องกันมีอีกชีวิตก็ได้อาจจะได้ป้องกันที่ไม่เจอ
แล้วสิ่งนี้
เจ๊ก็จะโดนแทนเหมือนตอนนั้นอ่ะ ฉันจะใจเชฟเร็ว
ต้องไม่เชื่อใจว่าไป
ไปเร็ว
ไป
นั่นเราเสียเวลานะ เอ้ยเราเล่นเราเล่นเราเล่น ไปดิ เอ้ยไปก็อยู่นี่แหละอร่อย
อย่างน้อยก็เดินไปอย่างเชฟอะมา เดิน
ไปดิไปดิ
เชฟมาต้องอยู่หลังผมตายอ่ะ
ตายอะไรมีคีย์การ์ดเนี่ยไม่มีอ่ะ กดเลยกดเลย
ไม่ เจ็บเจ็บเจ็บ
การ์ดมายัง อ่ะกดอีก กดอีกดิ
มาล่า
มันยังไม่ล่าอันเนี้ยต้องเป็นสีขาวก่อน
สีขาวแล้วมาล่าแล้ว
อ่าอันนี้ไม่ล่าไปกดข้างในดิมันจะไม่มันจะเป็นสีม่วงมันจะไม่ไปกดข้างในอ้าวจะมีชีวิตรอด ไปกดข้างใน ไม่ได้อย่างอื่นเลยอ่ะเจไม่เปิด
มันล่ามันล่ายัง
ไม่เปิดอ่ะตอนดูการ์ดต้องไปดูข้างในถ้าดูข้างนอกอ่ะมันจะไม่เห็น ยังไม่ได้เลย
ไปหนึ่ง
เฮ้ย เอาอย่างไรเลยเล่น เร็วการที่ ไปเปิดข้างในอ่ะเอ้าเจ๊ เจ๊ไปหาที่แอบไปหาที่แอบ ไปหาที่แอบไปหาที่แอบไปหาที่แอบดู เอ้า ผมรอเชฟผีอยู่ชั้นบนเชฟโกหกไหมครับ โกหกไปแชมป์มาผี
เข้าไปแล้วทำไม
ผีอยู่ชั้นบนเชฟ ผีอยู่ชั้นบน ผีอยู่ชั้นบนนะเชฟ
อยู่ล่าง
ชั้นบนมันมาจากชั้นบนเลยอ่ะ เชฟโม่อ่ะตัวนี้ดีมอน
ปากแกไม่ปิดเจ๊ป่ะ
ปีศาจปีศาจ
สาธุตัวสักขนาดนี้ปีศาจ
เชฟเอ้ยค่ะ
ผมสั่งเปิดการ์ดบอกว่าเชฟจะไม่ตายจะตายแน่นอนโอ้โห ทุกคน ตาย
ชั้นบนนะโกหกอ่ะ ผิด อ่ะจบแล้วเย้เกมยังรอด